สองเทคนิคสำหรับเด็กที่ไม่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษเลย ทุกคนคงเคยเจอน้องๆ หรือลูกของคุณใช่ไหมว่าเขาไม่สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ และคุณรู้ว่าเขาไม่มีพื้นฐานอะไรเลย คุณมีความรู้สึกว่าอยากจะช่วยเหลือเขาเหลือเกินอยากให้เขาเรียนภาษาอังกฤษได้เก่งมากขึ้น วันนี้ครูแซมจะบอกนะครับว่าคุณเนี่ยใช้วิธี สอง เทคนิคนี้นะ รับรองว่าน้องหรือลูกหรือญาติรู้จักของคุณเนี่ยเก่งขึ้นอย่างแน่นอน มาข้อแรกเลยเพื่อนต้องบอกลูกหรือหลานของคุณนะว่า พาเขาเล่นเป็นรูปภาพนะคุณ คุณต้องใช้รูปภาพเป็นสื่อหลักในการสอน ให้เขาจำเป็นรูปภาพเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณสอนลูกของคุณได้ง่ายมากขึ้น เพราะอะไรเพราะรูปภาพเนี่ยมันมีการวิจัยหรือการศึกษามาแล้วนะว่าทำเวลาเราจำเป็นภาพเนี่ยมันจะจำได้ง่ายกว่าการจำเป็นคำอะไรต่างๆ ดังนั้นจงให้ใช้ภาพเนี่ยเป็นตัวสื่อสาร เช่นเราจะสอนคำว่า cat แมวใช่ไหมเราก็เอามีรูปรูปแมวมา แล้วเราก็แล้วก็ c a t cat นะออกไปบอกเขาไปอย่างนี้ เขาจะได้ท่องจำได้เป็นทีละคำไป นี่คือวิธีแรกนะ ใช้รูปภาพประกอบไป มาทีนี้ข้อสองนะคือข้อสองนี่คือเป็นลักษณะของการที่คุณใช้การสนทนากับเขาเยอะๆ คือยังไง คุณต้องสนทนากับเด็กน้อย ให้เขารู้ว่าเฮ้ยภาษาที่เรากำลังใช้อยู่ตอนนี้คือภาษาอังกฤษนะ และเราต้องฝึกพูดฝึกใช้กันคุยกันให้เขาเข้าใจว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเราพูดแบบนี้พูดยังไงกันบ้าง เหมือนภาษาไทยอะทุกคนตอนที่เราใช้มาเนี่ยคุณก็คุยภาษาไทยได้มาเนี่ยมันต้องใช้เวลานานใช่ไหมกว่าจะฝึกมาได้ ก็มันจริงๆมันก็เป็นการฝึกแบบไม่รู้ตัวอย่างที่คุณทำมาโดยตลอด ทีนี้ถ้าเกิดคุณอยากให้ลูกหรือเด็กเล็กที่คุณเลี้ยงดูอยู่เนี่ยเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้น คุณต้องพาเขาเนี่ยพูดบ่อยๆ เจอกันคุยภาษาอังกฤษ เจอเด็กคุยภาษาอังกฤษ ไปข้างนอกคุยภาษาอังกฤษ เจอทรัพย์สินหรือสิ่งของต่างๆ หรือแม้กระทั่งสัตว์เนี่ยก็พยายามสอนเขาเป็นภาษาอังกฤษ ดังนั้นครูแซมรับรองว่าคุณจะสามารถทำให้เด็กหรือลูกของคุณเนี่ยเก่งภาษาอังกฤษได้มากขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าทำตามทั้งข้อ หนึ่ง และข้อ สอง ข้อ หนึ่ง คืออะไรจำได้ไหม รูปภาพ ข้อ สอง คือสนทนาเยอะๆ สนทนาเยอะๆ คำเล็กน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะ ฝึกพาเขาพูดไปเขาเก่งขึ้นแน่นอน ครูแซมขอไปก่อนนะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปันความรู้ดีๆนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนที่เป็นเพื่อนของเราที่เจอปัญหานี้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าเกิดเด็กๆเข้ามาดูก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้นะ ถ้าอยากเก่งมากขึ้น วันนี้ครูแซมไปก่อน สวัสดีครับ รักคุณนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย